ยินดีต้อนรับสู่ช่องแบงค์เซล สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูแบงค์อีกแล้วนะครับ เรามาต่อจากชั่วโมงที่แล้วเลย ก็คือชั่วโมงที่ 2 การคูณจำนวนที่มี 1 หลักกับจำนวนที่มากกว่า 4 หลัก เรามาทบทวนจากชั่วโมงที่แล้วกันก่อน คือทบทวนการคูณ ตัวข้างบนนี่คือเป็นตัวที่หลายหลักหลายๆหลักเนาะ เอาเป็นตัวตั้ง และเราก็เอาตัวที่เป็นจำนวนน้อยหรือมีหลักน้อยๆเป็นตัวคูณ และตัวข้างล่างก็คือเป็นผลลัพธ์การคูณ และถ้ามีตัวทด เราก็จะเอาทดไว้บนหัวเหมือนการบวกเนาะ เขียนตอบก็จะเขียน สรุปก็คือเป็นดังนั้น เช่นข้อนี้ ดังนั้น 1,224 คูณ 4 ก็จะเท่ากับ 4,896 และเราก็เขียนตอบเป็นเลขไทยเนาะ ก็คือเขียนเป็นเลขไทย 4,896 เหมือนเดิม แล้ว การคูณควรเริ่ม คูณจากจำนวนในหลักหน่วยก่อน จึงจะคูณจำนวนในหลักถัดไปทางซ้ายมือได้ก็คือ จะคูณหลักหน่วยก่อน แล้วก็คูณต่อไปคือเป็นหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ไปทางซ้ายมือตามลำดับไปเรื่อยๆ จากที่เราทบทวนกันแล้วเนาะ เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า คือการคูณจำนวนที่มี 1 หลักกับจำนวนที่มากกว่า 4 หลัก โดยมีการคูณแบบไม่มีตัวทดกับการคูณมีตัวทด เรามาดูการคูณแบบไม่มีตัวทดกันก่อนเนาะ การคูณแบบไม่มีตัวทด โดยโจทย์ของเราก็คือ 21,314 คูณ 2 โจทย์สลักเราคือเป็นแบบนี้ เราก็มาตั้งคูณแบบปกติเลย ก็คือเป็นเอาจำนวน ที่เป็นหลายๆหลักเป็นตัวตั้ง และเอา จำนวนที่มีหลักน้อยๆเป็นตัวคูณ ก็คือเช่นข้อนี้ก็เป็น 21,314 คูณ 2 เราก็วิธีการคูณก็ต้องคูณตาม ลำดับนะเริ่มจากหลักหน่วยก่อน เป็น 2 คูณ 4 2 4 8 เราได้ 8 เราเอา 8 ไปใส่ไว้ที่หลักหน่วย แบบนี้ ต่อไปเราคูณหลักหน่วยเสร็จแล้ว เราก็คูณหลัก10ต่อ 2 คูณ 1 ก็จะได้ 2 เราก็เอา 2 ไปใส่ไว้ที่หลัก10 เราคูณหลัก10เสร็จแล้วเราก็ต้องมาคูณหลักร้อยต่อจะเป็น2คูณ3ก็จะได้6แล้วเราเอา6ที่เราได้ไปใส่ที่หลักร้อย ต่อไปเราคูณหลักร้อยเสร็จแล้วเราก็มาคูณหลักพันต่อคือ2คูณ1ก็จะได้2และเราเอา2ที่เราได้นั้น ไปคูณในหลักพัน เราคูณหลักพันเสร็จแล้วเรามาคูณหลักสุดท้ายกันในข้อนี้ก็คือหลักหมื่นก็คือเป็น2คูณ2ก็จะได้4และเรา4ที่เราได้นั้น ไปใส่ที่หลักหมื่น และเราก็มาเขียนสรุปว่า ดังนั้น 21,314 คูณ 2 ก็จะได้เป็น 42,628 และเราก็มาเขียนเป็นเลขไทยแบบนี้ แล้วเป็น เรามาดูข้อต่อไป คือการคูณแบบมีตัวทด โจทย์ก็มีดังนี้คือเป็น 13,593 คูณ 7 เราก็เอาเลขมาตั้งคูณแบบเดิมเนาะ คือเป็น 13,593 คูณ 7 ก็เราก็มาคูณ ทีละหลักเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะ เป็น7คูณ3 7 3 21เราก็ใส่1ไว้ที่ หลักหน่วย และเอา2ไปทดไว้ที่หลัก10ต่อไปเราคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเราก็คูณหลัก10ต่อ หลัก10เราก็คือ9เราก็เอา7คูณ9 7 9 63และเรามีทดอยู่บนหัวอีก2 63บวก2ก็จะเป็น65เราเลยเอา5ใส่ที่หลัก10และเอา6ไปทดไว้ที่หลักร้อย เราคูณหลักร้อยเราคูณหลัก10เสร็จแล้วเรามาคูณหลักร้อยต่อแล้วเป็น7คูณ5 7 5 35เรามี ที่เราทดบนหัวอยู่ก็เป็น6 35บวก6ได้41เราก็เอา1ใส่ที่หลักร้อยแล้วก็เอา4ไปทดไว้ที่หลักพัน เราคูณหลักร้อยเรียบร้อยแล้วเราก็มาคูณหลักพันต่อ เป็น7คูณ3 7 3 21เรามีทดอยู่บนหัว เมื่อกี้เราได้ 21 เนาะเรามีทดอยู่บนหัวคือ 4 คือ 21 บวก 4 ก็ได้เป็น 25 เราก็เลยใส่ 5 ไว้ที่หลักพัน และเอา 2 ไปทดไว้ที่หลักหมื่น แล้วคูณหลักพันเสร็จแล้วเราก็มาคูณ หลักหมื่นต่อ หลักสุดท้ายและของข้อนี้เป็น 7 คูณ 1 ก็จะได้เป็น 7 และ 7 มีทด 2 อยู่บนหัว ก็คือเป็น 7 บวก 2 เป็น 9 แล้วก็เอา 9 ไปที่ใส่ไว้ที่หลักหมื่น โดยเราทำการคูณครบทุกขั้นตอนแล้วเนาะ เราก็มาเขียนสรุปได้แล้วว่า ดังนั้น 13,593 คูณ 7 ก็จะได้เป็น 95,151 แล้วก็เราก็มาเขียนตอบเป็นเลขไทย ตามนี้ จากตัวอย่างเมื่อกี้ 2 ตัวอย่าง เราลองมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันดีกว่า โดยแบบฝึกหัดมีทั้งหมด 3 ข้อ ดังนี้ ข้อที่ 1 คือ 12,314 คูณ 2 เราก็เริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อนนะ คือ 2 คูณ 4 ได้ 8 มันไม่ต้องทดเนาะ เราเอา 8 ไปใส่ที่หลักหน่วยเลย ต่อไปเป็น 2 คูณ 4 ในหลัก 10 ก็เป็น 8 เหมือนเดิม ก็ไม่ต้องทด เราก็เอา 8 มาใส่ที่หลัก 10 เลย ต่อไปหลักต่อไปก็คือเป็น 2 คูณ 3 เป็น 6 เราก็เอา 6 ไปใส่ไว้ที่หลักร้อยเลย เพราะเราไม่ต้องทด ก็คือเป็น ต่อไปก็เป็นหลัก ต่อไปก็เป็นหลักพัน คือเป็น 2 คูณ 2 เป็น 4 เราเอา 4 ไปใส่ไว้ที่หลักพันเลย เพราะว่าเราไม่ต้องทดไว้ข้างหน้า เพราะมันไม่เกิน 10 จำนวนที่เราคูณมา มันไม่เกิน 10 ต่อไป 2 คูณ 1 เท่ากับ 2 แล้วเอา 2 ที่เราได้มาใส่ไว้ที่หลักหมื่นเลย เราคูณครบทุกหลักแล้ว เราก็มาเขียนสรุปได้แล้วว่า ดังนั้น 12,314 คูณ 2 ก็เท่ากับ 24,688 แล้วก็เราก็มาเขียนตอบเป็นเลขไทยแบบนี้ อันนี้เสร็จข้อที่ 1 แล้วนะ เรามาดูข้อที่ 2 กัน ข้อที่ 2 โจทย์บอกว่า 21,789 คูณ 7 แล้วก็มาคูณทีหลักเริ่มจากหลักหน่วยก่อน แล้วไปหลัก 10 หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ตามลำดับเนาะ ก็ เราก็คูณ 7 คูณ 9 7 9 63 อ่ะคราวนี้เราเห็นแล้วว่าผลลัพธ์ที่เราได้อะมันเกิน 10 เราก็เอา ผลลัพธ์ที่เป็นหลักหน่วย ใส่ไว้ใน หลักที่เราคูณก็คือหลักหน่วยก็คือเป็น 3 ใส่ที่หลักหน่วยและเอา 6 ไปทดไว้ที่หลัก 10 อ่ะต่อไปเราคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเรามาคูณหลัก 10 ต่อก็เป็น 7 คูณ 8 7 8 56 และเรามีทดอยู่บนหัวอีก 6 ก็คือเป็น 56 บวก 6 ก็จะเป็น 62 เราก็ใส่ 2 ไว้ที่หลัก 10 และเอา 6 ไปทดไว้ที่หลักร้อย เราคูณหลัก 10 เสร็จแล้วเราคูณหลักร้อยต่อคือเป็น 7 คูณ 7 เท่ากับ 49 แล้วเรามีทดที่อยู่บนหัวคือ 6 เราเอา 49 บวก 6 ก็จะได้เป็น 55 เราก็เอา 5 ใส่ที่หลักร้อย และเอา 5 ไปทดไว้ที่ หลักพัน เราคูณหลักร้อยเสร็จแล้วเรามาคูณหลักพันต่อเป็น 7 คูณ 1 ก็จะได้เป็น 7 7 บวก 5 เป็น 12 เราเอา 2 ใส่ที่หลักพัน และเอา 1 ไปทดไว้ที่หลักหมื่น แล้วเรามาคูณหลักสุดท้ายของข้อนี้กันคือหลักหมื่น เป็น 7 คูณ 2 ก็จะได้เป็น 7 2 14 แล้วเรามีทดอยู่บนหัวอีก 1 ก็คือเป็น 14 บวก 1 ก็ได้เป็น 15 เราก็เอา 5 มาใส่ไว้ที่หลักหมื่น แล้วเราเอา 1 ไปทดไว้ในหลักข้างหน้า แต่ข้อนี้มันมีสิ้นสุดแค่หลักหมื่นเนาะ เราก็ดึง 1 ที่เราทดข้างหน้าลงมาได้เลย และเราคูณครบทุกจำนวนแล้ว เราก็มาเขียนสรุปได้แล้วว่า ดังนั้น 21,789 คูณ 7 ก็จะได้เท่ากับ 152,523 แล้วเราก็มาเขียนตอบเป็นเลขไทยแบบนี้ อันนี้เราก็เสร็จข้อที่ 2 แล้วนะ เรามาดูข้อที่ 3 กันข้อสุดท้ายของวันนี้ ข้อสุดท้ายของวันนี้ เลขจะเห็นว่ามันเป็นเลขเดียวกันเลย มันก็คูณกันได้เนาะ แล้วก็ คูณตามลำดับเหมือนเดิมก็คือคูณจากหลักหน่วยก่อน จะเป็น 5 คูณ 5 ก็ได้เป็น 25 แล้วก็ใส่ 5 ไว้ที่หลัก หน่วย และเอา 2 ไปทดไว้ที่หลัก 10 ต่อไปเราคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเราคูณหลัก 10 ต่อก็คือเป็น 5 คูณ 5 ก็เป็น 25 และเรามีทดอยู่บนหัวอีก 2 ก็เป็น 25 บวก 2 ก็เป็น 27 เราเอา 7 ใส่ที่หลัก 10 และเอา 2 ไปทดไว้ที่หลักร้อย แล้วคูณหลัก 10 เสร็จแล้ว แล้วคูณหลักร้อยต่อคือเป็น 5 คูณ 5 เป็น 25 25 บวก 2 เป็น 27 แล้วเอา 7 ใส่ไว้ที่หลักร้อย และเอา 2 ไปทดไว้ที่หลักพัน แล้วคูณหลักร้อยเสร็จแล้วเรามาคูณหลักพันต่อคือเป็น 5 คูณ 5 ก็จะเป็น 27 เหมือนเดิม แล้วเอา 7 ใส่ที่หลักพัน และเอา 2 ไปทดไว้ที่ หลักหมื่น เรามาคูณหลักสุดท้ายของข้อนี้กันก็เป็น 5 คูณ 5 ก็จะได้เป็น 25 และเรามีทดอยู่บนหัวอีก 2 ก็เป็น 25 บวก 7 25 บวก 2 เป็น 27 แล้วก็เอา 7 ใส่ที่หลักหมื่น และเอา 2 ไปทดไว้ที่หลักข้างหน้า แต่ข้อนี้มันไม่มีหลักต่อไปแล้วนะ มันสิ้นสุดแค่หลักหมื่น มันไม่มีหลักแสน เราก็ดึง 2 ลงมาใส่ไว้ข้างหน้าได้เลย และ เราคูณครบทุกหลักแล้ว เราก็ได้คำตอบแล้ว เราก็มาเขียนคำ ตอบสรุปได้แบบนี้ ดังนั้น 55,555 คูณ 5 ก็จะได้เท่ากับ 277,775 แล้วเราก็ไปเขียนเป็นเลขไทยแบบนี้ ตอบนะ เรา มาสรุป เนื้อหาทั้งหมดของทั้ง2ชั่วโมงเลยคือเป็นการคูณจำนวนที่มี1หลักกับจำนวนที่มีหลายหลัก ควรให้จำนวนที่มีหลักเดียวเป็นตัวคูณ และจำนวนที่มีหลายหลักเป็นตัวตั้ง โดยเริ่มคูณ จากจำนวนในหลักหน่วยก่อน แล้วค่อยคูณในหลักถัดไป ทางซ้ายมือตามลำดับก็คือคูณหลักหน่วยก่อน และคูณหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นและหลักแสนตามลำดับไปเรื่อยๆ การบ้านของครูในวันนี้ก็คือให้นักเรียนทำใบงาน 3.1 เรื่องการคูณจำนวนที่มี 1 หลักกับจำนวนที่มากกว่า 4 หลัก เป็นใบงานตัวนี้นะทำและส่งให้ครูดูด้วยนะ ชั่วโมงนี้ครูก็มีเท่านี้ สวัสดีนักเรียนทุกคน และค่อยเจอกันชั่วโมงถัดไปนะครับ ขอขอบคุณครับที่รับชมคลิปจนจบ